แม่กินน้ำเยอะๆ เดี๋ยวยามันบ่ไปใสมันไปขอดอยู่แต่แขนเจ็บบ่เซาเด้กินน้ำเยอะๆ
อืม
<laughs> กินน้ำเยอะๆ แค่นี้นึงกินเข้าไปเลย คืนนี้บ่เป็นหยัง กินให้มันหมดเลยน่ะแต่มีแค่นั้นนึงกระดกลงไป ไม่กินยากปานนั้นติน้ำฮะ
ตัวยากตัว
กินยากตรงไหน
ต้องกลืนลงไป
<laughs> คือลงไปบัดที่กาแฟเย็นมันคือบ่ยาก
กาแฟเย็นมันง่ายโพด มันดูดมันไหลลงไปเองเลย
<laughs> โอ้ตียังงั้นเอาหลอดมาดูดน้ำเอาบ่
บ่
<laughs> โอ้ยจริงๆเลย
ไปบ่ไปกินกาแฟเย็นอยู่เลยนะ
ฮะเพื่อนน่ะคือหาวชวนไปเที่ยวแท้เอาผู้ใดสิเลี้ยง
ไปบ่ กูเลี้ยงก็ได้
ตีตังอยู่ไหน
ตามมึงอยู่กระเป๋าไหม
เอา <laughs> บอกลูกคุยดูปวดหัวบ่
บ่
เจ็บแขนบ่
บ่
อ้าวตกลงเจ็บหรือว่าเจ็บหม่องฉีดอ่ะ
บ่เจ็บ
เออมีไข้บ่
บ่
เออบอกบอกรักลูกคุยด้วย
เออคุยให้กูรักมึงหลายๆเด้อ
<laughs> โอ้ยมันคือที่หนาใหญ่แท้ <laughs> อารมณ์ดีเว้ยแม่ฮะ
เอามึงบอกกูว่านี่กูก็ว่าตัว
โอ้บ่ได้จริงใจเลยแม่นบ่
แม่น
<laughs>